โอเค test test สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ gaming ครับพบกับผมเหมือนกันเจ้าเดิมครับผม ก็เรายังคงจัดการ character episode ใน Tekken เจ็ดนะครับผมสำหรับหน้าหนึ่งกับหน้าสองได้ทำไปแล้วนะครับยังไงก็ย้อนกลับไปดูได้นะ แล้วก็ตอนนี้เราจะขึ้นหน้าสามนะครับผมจะมีตัวละครหกตัวเหมือนเดิม แล้วก็จะเป็นสองตัวเนี้ยที่อ่าสองตัวซ้ายขวาที่จะเป็นคู่ปรับกันนะครับผมแต่ไม่ว่าเนื้อเรื่องจะจบไปทางไหน จบในส่วนของใคร เนื้อเรื่องหลักก็ยังเดินเรื่องเหมือนกันนะครับ ก็จะทำให้เราเหมือนก็เป็นน้ำจิ้มอ่ะเพื่อจะทำให้เรารู้ว่าในภาคหน้า ความสัมพันธ์ตัวละครอะไรยังไงมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปนะครับอ่ะไม่ให้เสียเวลามาก เริ่มกันเลย เริ่มกันที่ Master Raven แล้วก็ไล่ยาวอืมไม่มีอะไรมาก
You're that Russian.
Round one.
Master Raven เป็นอาจารย์ของ Raven ครับผมก็เป็นพี่เบสในอ่า Tekken ภาคก่อนภาคก่อนก่อนนะอุ้ยเล่นยากกว่าเบสว่ะเพราะว่าไม่ได้ฝึกกันนะฮะ
Round two.
movement อะไร movement อะไรพวกนี้ก็เลยถือว่าไม่เหมือนกันเท่าไหร่อ้าวพลาดเลยมีตัวอย่างไม่ดีเนี่ย เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ combo แต่ว่าต่อยต่อยแต่ต่อยทุ่มนี่
You win.
จริงๆก็ถือว่าว่าทำให้คู่ต่อสู้สับสนได้เหมือนกันนะ
This is the guy that gave Raven all that trouble? That imbecile needs to be retrained.
อ่ะครับผมต่อด้วยกันน็อป อืม ไม่มีอะไรมาก ก็แค่เข้าร่วมทัวร์นาเมนต์แล้วเห็นผู้หญิงคนนี้ก็นึกออกทันทีเลยว่าเป็นใคร
Round one. Fight.
ปัญหาคือเล่นไงวะ โอ้ยมันจะทุ่มแม่งก็ทุ่มเลย
K O.
เกือบตายด้วย
Fight.
อืม อืม เอาแล้วแล้วแล้วต่อยแม่งเลย อืม พอ rate R แล้วมันจะทำให้เรามีตัวอมตะครับ ไม่ใช่อมตะหรอกมันก็เสียพลังแหละ แต่ว่ามันจะทำให้เราไม่สะดุด
K O. You win.
แล้วความแรงก็ประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ ควรจะรู้ rate R ไปครับผมอย่างน้อย ถ้าใช้ตัวละครนั้นๆนะ <coughs> ภาพมันกดไม่ยากอ่าโอเคครับผม ก็จบกันสองอันนี้ เรายังไม่รู้ชะตากรรมที่แท้จริงของ Master Raven นะ ว่าตกลงว่ารอดหรือว่าเจอระเบิดเอรถถังเป่าไปเรียบร้อยแล้ว ถ้ารถถังเป่าไปเรียบร้อยก็น่าจะภาคหน้าก็น่าจะ อ่า ลาเวนกลับมาล้างแค้น Dragunov หลังจากที่แพ้ Dragunov ไปจน Master Raven ต้องกลับมาในภาคนี้นะ ก็มาดูกันต่อไป อ่ะ มาต่อนี่อยู่มาตั้งภาคไอ้อยู่มาตั้งแต่ภาคแรกนะพอ แต่ว่าได้ไงวะ ลืมนะไม่มีอะไรมากครับ สองยก ไปเรียนรู้ทางไหนเปล่า
Round one. Fight.
อืม ยังใช้ได้ยังใช้ได้
Round two. Fight.
ผมยังไม่รู้ทริคใหม่ๆก็จริงแต่ว่า ทริคเก่าๆก็ยังใช้ได้อยู่สำหรับพอ อืม อัดไม่เข้าไปอัดอัดเข้าไปอืม อืมไม่สวยละ อืมเดี๋ยวกูจะแพ้
You win.
You stink! We love Panda, not you!
จะไปกันทั้งดาบเลยวะ เอาละครับ Panda Panda มาตามหาเสียอยู่ที่ทัวร์นาเมนต์ครับไม่มีอะไรมาก
Round one. Fight.
ซึ่งเสียอยู่ไม่ได้อยู่ที่ทัวร์นาเมนต์ไงไป หาคอริโอ เออช่างเถอะปัญหาคือจะเอาไงดีวะเนี่ย ไม่ใช่ว่าเล่นเป็นนะเว้ย Panda เนี่ย โอ้ยครึ่งหลอด
K O.
ไม่ดี
Round two.
ฮิตเดียวแบบนี้ไม่ดีครับผม
Fight.
คนเราควรที่จะมีหลายๆฮิต อุ้ย เออท่านี้ดีดีว่ะ
You win.
อืมนั่นแหละ ใครชนะก็เป็นเรื่องขำๆครับผม ไม่มีอะไรมาก ไป Lucky Chloe แล้วก็ Eddy ถือเป็นตัวละครเต้นทั้งคู่นะ ตัวนี้คนหนึ่งเป็นเบรกแดนซ์ คนหนึ่งจะเป็นอ่าคาโปเอล่า
Round one. Fight.
อันนี้มาสู้กับ Eddy แล้วก็แบบอ่าจะ ถ้า Eddy แพ้จะให้มาเป็นอ่าแบ็คแดนเซอร์ อุ้ย เยอะจังวะ อุ้ย อืม
Round two. Fight.
อุ้ย ใครจะไปกดมั่วๆแล้วออกท่าเยอะแยะได้แบบ Eddy นะครับ อืม
K O. Final round. Fight.
อืม
K O.
บ่อยชนะก็ชนะได้เว้ย เออ ดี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 
You win.
ラッキーくらいだよ。あ？でおっさん何グダグダやってんだよ。私のバックダンサーにしてやるんだから、これくらいちゃんとやれよ。
え？
なんだよ、文句あんのかてめえ。負けた分際で私の言うことが聞けねえのかよ。ほら、もう一回。ラッキーくらいだよ。ほら、こっちも好きでやってんじゃねえんだよ。てめえアイドルなめてんだろ。プロの世界は甘くねえんだよ、このうどん頭野郎。ほら、もう一回。ラッキーくらいだよ。ダメだっつってんだろ。手がこう、腰もこう。あ、そうだ、本番では女装させっからな。
โอเคครับผม มา Eddy ตัวท้ายของวันนี้แล้ว
Vamos lá!
Eddy บุก G Corp ครับผม แล้วก็ในระหว่างที่บุกไมเนอร์ก็กำลังเจอกับ Lucky Chloe ของทางอยู่
Fight.
แหม สบายกว่าที่คิดว่ะ
Round two. Fight.
บอกแล้วจะมีตัวใหม่ไปทำไมในเมื่อตัวเก่า โคตรเก่งอยู่แล้ว ใช่ไหม อืมโดนเตะแหมเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมทำไมมีสี
K O. You win.
เนี่ยยังไง Eddy ก็เก่งกว่าดี
Me diz onde está o Kazuya. Tá brincando comigo? Hum?
バカバカビー。
Droga!
โอเค จบครับผม character episode หน้าสามจบอีกหกตัวครับผมก็ มันขำๆนะ ไม่มีอะไรเลย ถึงเนื้อเรื่องมันจะ relate กันก็เถอะแต่ก็ไม่มีอะไรเท่าไหร่ ก็ต้องดูกันต่อไปครับผมว่าในภาคต่อไป บางส่วนน่าจะยาวไปต่อไปเองเขาเรียกไงภาคต่อไปได้นะ หน้าสี่เราจะยังไม่ทำครับผมเพราะว่าเพิ่งมีตัวละครแค่สองตัวเอง เราจะดำเนินเนื้อเรื่อง main story ต่อนะครับโอเคงั้นก็สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผมเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับแล้วทุกคนนะครับ ช่วงนี้ก็ฟ้าฝนไม่เป็นใจเท่าไหร่ ดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะครับ โอเค เจอกันใหม่ครับ อย่าลืมกดไลค์แฟนเพจกั๊ก gaming ด้วยนะครับผม เรามีกิจกรรมแจกเกมตลอดนะ ปรากฏกันนะครับผม โอเค อ่ะ หมดแล้ว อย่าลืมกดไลค์กด sub ด้วยครับผม โอเค บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ครับ จุ๊บๆครับ